ผู้ชายหายไป ผู้ชายไม่ติดต่อเรา เราส่ง message ไป เราโทรหาก็ไม่มีอะไรเลย หายไปไร้ร่องรอยนะคะ เอาง่ายๆค่ะ เขาหายไปแบบเนี้ยคือเขาไม่ได้สนใจไม่ได้ให้ค่าคุณเนาะคุณรู้ไหมว่าคุณอย่ามาเสียเวลาคิดค่ะ คุณคิดง่ายๆนะ โทรศัพท์มือถืออะค่ะ โดยปกติคนทั่วไปอะค่ะ อยู่กับตัวเองตลอดเนาะ แล้วก็โทรศัพท์ก็มันไม่น่าจะเสีย เพราะคนเรามันต้องทำงานติดต่อสื่อสาร มันคือปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยอะค่ะ แต่เขามีเวลาทานข้าว เขามีเวลานอน เขามีเวลาพักผ่อน เขามีเวลาออกกำลังกาย เขามีเวลาเล่นเกม แต่เขาหายไปไม่มีเวลาให้คุณ คุณน่าจะคิดได้นะคะ ว่าคุณควรจะมาโฟกัสกับตัวเองค่ะ ไม่ใช่ผู้ชายนะ รู้ไหมสิ่งสำคัญนะคะ วันนี้คนไม่ได้ให้เวลาคุณ คุณก็ต้องให้เวลาตัวเองมากขึ้นค่ะ อย่าเอาเวลาไปเสียเวลากับคนที่ไม่ได้ให้ค่าคุณค่ะนะ จงรักตัวเองให้มากๆ และก็ทำให้ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ LadyJu ก็เป็นกำลังใจให้กับสาวๆนะ